แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น dermal นะครับครับคุณเบสครับ
ครับ
สวัสดีครับ อันนี้ก็มีอุปกรณ์สำหรับแบบเจาะนะครับ ขออนุญาตนะครับกำลังเข็นกันอยู่นะ เจาะโคนเนาะ
ซิลิโคนเสมือนจริงครับ
นิ่มมาก
ต่างกัน ต่างกันแค่ไม่มีเลือด
อืม เล็บผมดำหน่อยนะ เพราะว่าโดนหมึกมาเมื่อกี้ <laughs> นึกว่าไปเผาถ่าน
ต่างกันแค่ไม่มีเลือดครับ เหมือนเหมือนจริง
เออเหมือนเหมือนมันนิ่มมากนะ
ทดทดสอบให้ชัวร์ให้คล่องก่อนค่อยไปเจาะจริง
เนี่ยครับ ดูจากการจับเนี่ย เวลาคันจมูกอะเวลาคัน ไงเหมือนมาก
ครับ
ความนิ่มก็คือแบบจมูกผมยังแข็งไปจุกจุกก็มี อันนี้เป็นหูนะ อันนี้
ครับหมู
อันนี้ฝึกเจาะไปแล้วนะอ่า
เจาะสิบสองจุดครับ อาจจะพุนไปหน่อย
อาจจะพุนแล้วนะครับ โดนโดนโดนมาเยอะ
แต่ก็ ทำให้เสมือนจริงเพื่อจะได้ไปทำคนจริงอย่างมั่นใจ
เฮ้ย เดี๋ยววันสอบเห็นว่ามีจับเวลา
ครับผมให้สอบจับเวลา
โอ้สุดยอด
จอมผมจับเวลาด้วย
กดดันเหมือนจริงนะครับ
กดดันครับกดดัน
เพราะว่าเรามีลูกค้าต่อคิวเยอะ เราต้องเจาะตามเวลา
ใช่ครับเผื่อลูกค้าเราเยอะเราเจาะให้ทันในความกดดันนั้น
เออเนี่ยรายได้เราจะมาอยู่แล้วนะ เราต้องรีบๆนะครับ